เริ่ม
สวัสดีค่ะ รายการ Library for You วันนี้นะคะ เราจะมาพบกับมุมที่ใครๆต้องสนใจค่ะ เอ๊ะ จะเป็นมุมอะไรกันนั้น อี พี ที่ สี่สิบแปด เราจะมาพบกับมุมหนังสือใหม่ของห้องสมุดกลางของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพบกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการแนะนำทรัพยากรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับพี่โหน่งพนมกันค่ะ คุณพี่คะ
อ้าวน้องวาว
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงคะวันนี้
วันนี้เราอยู่ที่มุมอะไรกันคะเนี่ย
วันนี้เราอยู่มุมหนังสือใหม่ของสำนักวิทยาบริการนะคะ หรือที่เรียกว่า New Arrival ของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่เรานำเสนอหนังสือใหม่ที่เพิ่งออกมาจากงานวิเคราะห์นะคะ ผ่านการจัดซื้อมาก็จะเข้าที่งานวิเคราะห์เพื่อที่จะได้ได้เห็นหนังสือตรงนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วจะนำมาเสนอเป็นหนังสือใหม่ที่มุมตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนคะน้องวาว
ตั้งอยู่ที่อาคารสารสนเทศนะคะ ชั้นหนึ่งเดินเข้ามาปุ๊บ อยู่ด้านขวามือเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะเห็นเชลฟ์สามชั้น
เรา
มีดอกไม้สวยๆ ไว้ต้อนรับตั้งแต่ด้านหน้าประตูเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะสำหรับหนังสือใหม่ในเดือนนี้นะคะ เราจะมีออกมาทุกเดือนนะคะ
ค่ะ
หนังสือใหม่ในเดือนนี้นะคะ หลังจากที่เราตรากตรำศึกการสอบมิดเทอมมานะคะ เราก็จะ
สู้ๆกันมา ค่ะ
มาช่วยผู้ใช้บริการได้ผ่อนคลายนะคะด้วยนำเสนอหนังสือนวนิยายนะคะ
ใช่
ที่เป็นหนังสือใหม่ของสำนักวิทยาบริการเราในรอบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีหลากหลายนะคะ
อย่างเช่นอะไรอ่ะที่อยู่ในหนังสือ นอกจากหนังสือสาระต่างๆ ยังมีหนังสือผ่อนคลายนะคะ
เนี่ยค่ะ อย่างเช่นหนังสือวิชาการอย่างนี้นะคะ
หรืออะไรบ้างคะ
แล้วก็ยังจะมีนิยายมาให้บริการนะคะด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งจะเป็น
ซึ่งใน
รูปแบบที่ผสมผสานสาระและความบันเทิงควบคู่กัน
รูปนี้ในรอบนี้เราก็จะมีนิยายเยอะหน่อยที่บอกว่าเราต้องการที่จะให้ผู้ใช้บริการได้ผ่อนคลายความตึงเครียดจากการสอบนะคะเพิ่งจะสอบมิดเทอมเสร็จเราก็มาผ่อนคลายกันหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีนิยายหลากหลาย
ค่ะ
รสชาตินะคะ หลายชาตินะคะ มาให้บริการกันนะคะ ว่าจะเป็นจีนไทย นิยายวาย นิยายชายหญิงนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็มีให้บริการ สามารถที่จะหยิบไปยืมหรือหยิบไปอ่านได้เลยนะคะ
ได้เลยใช่ไหม
จากมุมตรงนี้นะคะ แล้วเราจะมีมาเติมเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ พี่โหน่งแล้วหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยนักศึกษาสามารถยืมได้กี่วันนะคะ
นักศึกษาสามารถยืมได้ห้าเล่มนะคะ
ค่ะ
เจ็ดวันค่ะ ยืมได้นานเจ็ดวัน แล้วก็สามารถยืมต่อได้อีกสองครั้ง ถ้าไม่มีผู้ใช้บริการท่านอื่นจองใช้ต่อนะคะ ตรงนี้ แล้วก็สามารถกดยืมต่อด้วยตนเองได้ผ่านเว็บไซต์ของเรานะคะ
ค่ะ แล้วเรามีแอปพลิเคชันตัวใหม่ด้วยใช่ไหมคะพี่โหน่งชื่อว่าแอปพลิเคชันอะไรคะ UBU
ก็จะมี My UBU นะคะ
My UBU
ตรงนี้อ่ากันนี้จริงๆก็ไม่ใหม่แล้วนะคะ
ใช
มีมาค่อนข้างนานแล้ว
่
แต่หลายๆคนเนี่ยยังใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่นะคะ
อาจจะยังไม่อืมอาจจะยังไม่คุ้นเคย ค่ะ
ซึ่งนอกจากใช้เข้าออกห้องสมุดแล้วเนี่ยยังสามารถมีบริการต่างๆผ่านแอปตัวนี้ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ ซึ่งแอปพลิเคชันตรงนี้จะสามารถทั้งเป็นบัตรห้องสมุด สามารถเข้ามาในห้องสมุดหรือว่าใช้บริการต่างๆที่ต้องเข้าด้วยการใช้
ใช่ค่ะ
คิว อาร์ Code เอ๊ะมีห้องไหนมี
ใช้เข้าออกห้องสมุดได้
ใช่
ใช้บาร์โค้ดในการยืมทรัพยากรทุกชนิดได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แทนบัตรนักศึกษาได้เลย เพราะเรารู้ว่านักศึกษามักจะลืมบัตร แต่ไม่ลืมโทรศัพท์แน่นอน
ใช่ก็สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ
นะคะเราก็เลย เอาบัตรมาไว้ในโทรศัพท์ให้ผู้ใช้บริการนะคะ
ซึ่งนักศึกษาก็สามารถที่จะสะดวกกับการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
ใช่ค่ะ
รวดเร็วทันใจทันใจในการที่จะยืมต่อ ทรัพยากรหรือสามารถตรวจเช็ค
ใช่ค่ะ จองห้อง
อ๋อ
ประชุมย่อยจองใช้
ค่ะ
Edutainment Zone
ใช
ได้ด้วยผ่านแอปตัวนี้นะคะ
่ ค่ะ ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มาแนะนำมุมหนังสือใหม่ที่ทุกคนน่าจะมาใช้บริการกันนะคะ
แถมด้วยแอป MyUBU นิดนึงด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะ หยิบไปยืมไปอ่านที่บ้านก่อนละ
ได้ค่ะ
นะคะ
เพื่อไม่พลาดการติดตามชมรายการ Library for You นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า
UBU Library นะคะ
ค่ะผ่านช่องทาง
ทุกแพลตฟอร์ม
Facebook Fanpage YouTube ค่ะ แล้วก็มีช่องทางการติดต่ออะไรบ้างคะพี่โหน่ง
มี ไลน์ Official นะคะ
ค่ะ
มี Facebook มี อีเมลนะคะ อีเมลก็ชื่อเดียวกันนะคะ
ใช่ แล้วก็ช่องทางอะไรนะที่เราให้ความบันเทิงไปด้วย
YouTube นะคะ
ติ๊กอะไรคะ TikTok ใช่ไหมคะ
TikTok ด้วยนะคะ ทุกแพลตฟอร์มที่เล่ามาเนี้ยใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมดคือ
ค่ะ
UBU Library นะคะ
ค่ะ
เข้าแพลตฟอร์มไหน search คำว่า UBU Library ก็จะเจอพวกเรา
ใช่
นะคะ ติดต่อกับพวกเราได้เลยนะคะ
ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ